เรื่องราวของดาบมังกรหยกปี สองพันสิบเก้า ในตอนนี้ตอนที่ สิบเอ็ด แม่เฒ่ากิมหวยได้ปรากฏตัวขึ้นที่หุบเขาผีเสื้อเพื่อมาล้างแค้นหมอเทวดาโอแชงูที่ไม่สามารถช่วยชีวิตสามีของนางได้ในอดีตเรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปรับชมกันได้เลยครับก่อนจะไปรับชมรับฟังก็อยากจะขอทุกท่านคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับแม่เฒ่ากิมหวยได้เดินเข้าไปหาหมอเทวดาโอแชงูแต่เตี้ยบอกกี้บอกนางว่าหมอเทวดาโอแชงูนั้นได้ตายไปแล้วนางจึงถามหาสาเหตุการตายของหมอเทวดาเตี้ยบอกกี้จึงบอกว่าเขาตายเพราะยาพิษแม่เฒ่ากิมหวยเสียใจอย่างมากที่หมอเทวดาได้ชิงปลิดชีพตนเองไปเสียก่อนนางอุตส่าห์เฝ้ารอเวลาแก้แค้นนี้มานานนางผิดหวังและได้เดินหนีจากไปเตียบอกกี้เข้าไปเพื่อขอบคุณกับร่างของหมอเทวดาแต่ในจังหวะที่เขาจับข้อมือของหมอเทวดาก็พบว่าหมอเทวดายังมีชีพจรเต้นอยู่และเขาสังเกตฮูหยินโอภรรยาของหมอเทวดาก็พบว่านางขยับตัวและเหมือนจะยังหายใจพวกเขาจึงหาทางระงับพิษชั่วคราวและช่วยกันรักษาปรากฏว่าทั้งสองคนนั้นฟื้นขึ้นมาแต่อาการยังไม่ดีมากนักเตียบอกกี้จึงได้ถามฮูหยินโอว่าวิธีการรักษาและยาแบบที่เขาปรุงนั้นถูกต้องหรือไม่นางบอกเขาว่าถูกต้องแล้วและให้ไปเตรียมยามาเพิ่มเพื่อให้อาการดีขึ้นกว่านี้อีกเตียบอกกี้ยังสงสัยสูตรปรุงยาของฮูหยินโอจากที่เขาได้ร่ำเรียนมาจากหมอเทวดาสูตรการปรุงยาแบบนี้ยังไม่ถือว่าดีที่สุดหากเปรียบเทียบระหว่างของหมอเทวดากับฮูหยินโอจะเห็นได้ว่าหมอเทวดานั้นมีความสามารถทางด้านการปรุงยาสูงกว่าเตียบอกกี้จึงได้เปลี่ยนส่วนผสมยาบางอย่างเพื่อให้ตรงกับสูตรปรุงยาของหมอเทวดาซึ่งกีเฮียวผูจึงเห็นด้วยเพราะตอนนี้สิ่งสำคัญคือการช่วยเหลือคนพวกเขาเชื่อใจในตัวเตียบอกกี้เมื่ออาการของหมอเทวดาและฮูหยินของเขาดีขึ้นเขาได้กล่าวขอบคุณเตียบอกกี้ซึ่งเตียบอกกี้ก็ได้เรียนรู้วิชาการแพทย์จากเขามามากเช่นกันฮูหยินโอได้กล่าวขอโทษหมอเทวดาสามีของนางว่าหากนางไม่เอาแต่ใจก็คงไม่เกิดเรื่องราวเฉียดตายแบบนี้ขึ้นเป็นแน่แต่หมอเทวดาก็ยังเห็นข้อดีของการเกิดเรื่องราวนี้ขึ้นเพราะหากแม่เฒ่ากิมหวยไม่คิดว่าพวกเขาได้ตายจากไปสถานการณ์น่าจะแย่มากกว่านี้ก็ได้เพราะแม่เฒ่ากิมหวยนางอาจจะล้างแค้นให้สาแก่ใจจนทำให้พวกเขานั้นไม่อยากจะมีชีวิตอยู่เลยก็ได้เตียบอกกี้บอกว่าตอนนี้แม่เฒ่ากิมหวยนั้นคิดว่าพวกเขาตายไปแล้วนางคงไม่มาละลานพวกเขาอีกแต่หมอเทวดาบอกว่าแม่เฒ่ากิมหวยนางไม่ใช่คนธรรมดาเจ้าเล่ห์เพทุบายอาจจะไม่หลงกลอุบายตื้นๆแบบนี้และอาจจะย้อนกลับมาอีกเพื่อดูว่าพวกเขานั้นได้ตายจริงๆไปแล้วหมอเทวดาจึงคิดว่าหากจะแกล้งตายแล้วก็ต้องตายจริงๆหมอเทวดาและฮูหยินโอจึงจะอาศัยโอกาสนี้หนีไปจากหุบเขาผีเสื้อและหายไปจากยุทธภพจริงๆเลยเพื่อให้ชาวยุทธนั้นคิดว่าพวกเขาได้ตายไปแล้วจริงฮูหยินโอนั้นก็เห็นด้วยกับสามีของนางไม่ว่าจะอยู่ที่ใดหากใจมีความสุขชีวิตนี้ก็ไม่ต้องการสิ่งใดอีกก่อนจะไปเขาได้มอบตำราวิชาแพทย์ที่ร่ำเรียนและศึกษามาทั้งชีวิตไว้ให้กับเตียบอกกี้และหวังว่าให้เขานั้นหาหนทางรักษาพิษเย็นในร่างกายของเขาได้ต่อไป หมอเทวดาได้ยอมรับเตียบอกกี้เป็นลูกศิษย์เพียงคนเดียวของเขาฮูยินโอซาบซึ้งในน้ำใจที่เตียบอกกี้ช่วยชีวิตนางและช่วยให้นางกับสามีคืนดีกันอีกด้วยนางจึงมอบตำราพิษที่นางได้ศึกษามาให้กับเตียบอกกี้เพราะนางมั่นใจว่าเตียบอกกี้นั้นจะใช้วิชาพิษไปในทางที่ถูกหากใช้ในทางที่ดีก็จะช่วยเหลือคนและอาจจะช่วยรักษาพิษเย็นในร่างกายของเขาอีกทางได้เช่นกันหมอเทวดาและฮูยินโอได้เดินทางจากไปพวกเขากล่าวคำอำลาเตียบอกกี้ได้ทำหลุมฝังศพของหมอเทวดาและฮูยินโอเพื่อเป็นการยืนยันกับเหล่าชาวยุทธว่าพวกเขาได้ตายไปแล้วจริงๆและไม่ให้แม่เฒ่ากิมฮวยกลับมาตามหาอีกเหล่าชาวยุทธที่ถูกพิษจากแม่เฒ่ากิมฮวยเริ่มหมดหวังเพราะพวกเขานั้นยังไม่ได้รับการรักษาจากหมอเทวดาเลยแต่เตียบอกกี้จึงจะขออาสาที่จะรักษาพวกเขาอีกครั้งอาหญิงกีเฮียวพูก็ได้ยืนยันอีกคนว่าเตียบอกกี้นั้นรักษานางจนหายเพราะนางก็โดนพิษจากแม่เฒ่ากิมฮวยเช่นกันทุกคนเริ่มมีความหวังกลับมาอีกครั้งเตียบอกกี้ตั้งใจศึกษาตำราและปรุงยาอย่างจริงจังเขารักษาเหล่าชาวยุทธจนหายดีทั้งหมดทุกคนขอบคุณและล่ำลากันแต่อาการพิษเย็นในร่างกายของเตียบอกกี้ก็เริ่มกำเริบอีกครั้งแต่ก็มีท่านอาหญิงกีเฮียวพูและน้องปุ๊กหุยเฝ้าคอยดูแลอยู่นางบอกว่านางเห็นเขาและน้องปุ๊กหุยเป็นครอบครัวที่เหลืออยู่เช้าวันต่อมาในระหว่างที่เตียบอกกี้ดูแลสมุนไพรอยู่นั้นก็มีเด็กหญิงที่ได้ติดตามแม่เฒ่ากิมฮวยก่อนหน้านี้มาทำท่าทางลับๆล่อๆเขานึกว่าเป็นน้องปุ๊กหุยจึงได้เข้าไปทักทายนางนางสงสัยว่าทำไมเมื่อหมอเทวดาตายไปแล้วเขาถึงยังอยู่ที่นี่ดูแลสวนสมุนไพรเตียบอกกี้จึงบอกว่าที่นี่เป็นสิ่งล้ำค่าหมอเทวดาได้ทิ้งไว้จึงไม่อยากละทิ้งไปทั้งสองคนได้กินข้าวร่วมกันและคุยเรื่องราวอดีตซึ่งพบว่าอดีตของทั้งสองคนนั้นคล้ายกันเพราะเตียบอกกี้ก็เสียพ่อแม่ไปนางก็เช่นกันเตียบอกกี้เตือนให้นางหนีไปจากแม่เฒ่ากิมฮวยเพราะเห็นว่าแม่เฒ่านั้นเป็นคนโหดเหี้ยมเขากลัวว่านางจะได้รับอันตรายนางนั้นก็รับรู้ในความหวังดีของเขาแท้จริงแล้วเด็กหญิงนั้นมาสืบหาความจริงว่าหมอเทวดานั้นได้ตายไปแล้วจริงๆหรือไม่ซึ่งนางก็กลับมารายงานแม่เฒ่ากิมฮวยว่าหมอเทวดานั้นได้ตายไปแล้วจริงๆนางเห็นหลุมศพกับตาตนเองและนางยังบอกอีกว่าเตียบอกกี้นั้นโดนพิษเย็นในร่างกายนางอยากให้แม่เฒ่ากิมฮวยช่วยรักษาให้กับเขาเพื่อที่จะได้ให้เขามาเป็นลูกศิษย์ในอนาคตเพราะเขานั้นเป็นคนละเอียดรอบคอบดีแต่แม่เฒ่ากิมฮวยนั้นดูออกว่านางนั้นแอบชอบเตียบอกกี้เข้าให้แล้วนางจึงรับไว้พิจารณาแม่เฒ่ากิมฮวยได้มาที่หลุมศพของหมอเทวดาและได้พบกับเตียบอกกี้นางได้ราดน้ำกรดลงบนหลุมศพและสาปแช่งหมอเทวดาไม่ให้ได้ผุดได้เกิดและนางต้องการจะช่วยรักษาเตียบอกกี้เพื่อที่จะพากลับไปยังเกาะงูศักดิ์สิทธิ์แต่นางสงสัยว่าทำไมเตียบอกกี้ถึงโดนพิษที่ร้ายแรงเช่นนี้เตียบอกกี้บอกว่าเขาเป็นลูกของจอมยุทธห้าแห่งบูตึงเตียช่วยสัวแม่เฒ่ากิมฮวยเมื่อได้รู้ดังนั้นจึงได้ถามหาเจียซุนทันทีแต่เตียบอกกี้นั้นถึงตายเขาก็จะไม่ยอมบอกที่อยู่ของพ่อบุญธรรมเขาเด็ดขาดแม่เฒ่ากิมฮวยนั้นก็กำลังจะใช้กำลังกับเตียบอกกี้อาหญิงกีเฮียวพูก็ได้เข้ามาปกป้องเขาไว้และบอกให้เขาหนีไปแต่นางสู้กับแม่เฒ่ากิมฮวยไม่ได้เลยเพราะวรยุทธ์นั้นต่างกันลิบลับในขณะที่แม่เฒ่ากิมฮวยกำลังจะชิงตัวเตียบอกกี้ไปนั้นมิกจ้อซือไทยก็ได้มาพบเข้ากับพวกเขาและได้ทักทายอาหญิงกีเฮียวพู นางพาศิษย์งอไบมาด้วยคือเต็งเมี่ยงกุลจิ้นหุยจิ้นเซียนทำให้แม่เฒ่ากิมฮวยนั้นยังไม่สามารถทำอะไรได้แม่ชีมิกจอและแม่เฒ่ากิมฮวยนั้นได้ปะทะคารมกันเต็งเมี่ยงกุลจึงได้เปิดฉากพุ่งเข้าไปหาแม่เฒ่ากิมฮวยแต่โดนนางซัดกลับมาภายในพริบตาเดียวแม่ชีมิกจอได้จับกระบี่ของเต็งเมี่ยงกุลเข้าไปต่อสู้กับแม่เฒ่ากิมฮวยแต่กระบี่ที่ไม่มีชื่อนั้นก็ไม่สามารถสู้กับแม่เฒ่ากิมฮวยได้ทำให้กระบี่นั้นหักแม่ชีมิกจอนางจึงได้นำกระบี่อิงฟ้าออกมาต่อสู้แค่เพียงสะบัดกระบี่เพียงนิดเดียวก็สามารถทำให้ไม้เท้าเหล็กของแม่เฒ่ากิมฮวยนั้นขาดไปได้ส่วนหนึ่งพลังของกระบี่อิงฟ้าช่างสูงยิ่งนักขนาดกระบี่อิงฟ้านั้นยังไม่ได้ถูกชักออกมาจากฝักเลยก็สามารถตัดไม้เท้าเหล็กได้ก่อนหน้านี้กระบี่ของเต็งเมี่ยงกุลยังทำไม่ได้กลับหักเองเสียด้วยซ้ำแม่เฒ่ากิมฮวยเมื่อได้เห็นดังนั้นนางจึงพาตูยีหนีไปก่อนจะไปตูยีได้ดึงให้เตียบอกกี้ไปกับนางด้วยแต่เขาไม่ไปและเขาได้กัดเข้าที่มือของตูยีแม่เฒ่ากิมฮวยจึงรีบพาตูยีจากไปเมื่อเรื่องราวได้จบลงอาหญิงกีเฮียวพูได้กล่าวยินดีกับอาจารย์ของนางที่หากระบี่อิงฟ้าเจอแต่แม่ชีมิกจ้อบอกว่ามีผู้สูงส่งท่านหนึ่งได้นำกระบี่อิงฟ้ามาให้เองที่สำนักซึ่งผู้นั้นก็คือเอี้ยเซียวกีเฮียวพูนางจำคำที่เคยพูดไว้กับเขาได้ผ่านมานานหลายปีที่สำนักงอไบได้ตามหากีเฮียวพูแม่ชีมิกจ้อจึงให้นางนั้นได้เล่าเรื่องราวให้ฟังกีเฮียวพูจึงเล่าว่าที่ผ่านมานางนั้นอยากจะกลับไปสำนักงอไบแต่พบว่าตัวเองได้ตั้งท้องเสียก่อนจึงละอายต่อสำนักและศิษย์ลำดับที่หกของบูตึงไม่มีหน้ากลับไปที่สำนักอีกเต็งเมี่ยงกุลที่แอบฟังอยู่ก็คงยุแยงอยู่ตลอดเวลาว่าลูกสาวของกีเฮียวพูนั้นชื่อปุกหุยซึ่งมีความหมายว่าถึงตายก็ไม่เสียใจและบอกว่ากีเฮียวพูนั้นปล่อยให้เอี้ยเซียวคนของพรรคมารนั้นหยามเกียรติอย่างมากแม่ชีมิกจ้อขอคุยกับกีเฮียวพูเพียงลำพังและยื่นข้อเสนอให้กีเฮียวพูกลับไปคืนดีกับเอี้ยเซียวอาศัยความรักและความหวังดีของเขาที่มีต่อนางจากนั้นฉวยโอกาสสังหารเขาซะเมื่อทำสำเร็จให้มารับตำแหน่งเจ้าสำนักงอใบและกระบี่อิงฟ้าเอาไปได้เลยกีเฮียวพูนางไม่ยอมทำตามคำสั่งของอาจารย์แม่ชีมิกจ้อยื่นโอกาสให้กีเฮียวพูตัดสินใจอีกครั้งแต่กีเฮียวพูนางยังยืนยันคำเดิมนางจะไม่ใช้วิธีสกปรกกับเอี้ยเซียวเด็ดขาดแม่ชีมิกจ้อจึงได้ซัดฝ่ามือไปที่กีเฮียวพูในระหว่างนั้นเตียบอกกี้และปุกฮุยก็แอบเห็นพอดีแม่ชีมิกจ้อนั้นบอกให้ลูกศิษย์ตามหาปุกฮุยสายเลือดที่ยังหลงเหลืออยู่ของเอี้ยเซียวเพื่อที่จะได้กำจัดทิ้งไปซะให้หมดในคราวเดียวตอนที่ตามหาปุกฮุยนั้นศิษย์พี่จิ้นเซียนก็ได้พบเข้ากับที่ซ่อนตัวของปุกฮุยที่ซ่อนตัวอยู่ในถังไม้แล้วก็จบตอนที่สิบเอ็ดการที่คนเราจะยืนหยัดที่จะทำความดีนั้นก็ต้องมีความหนักแน่นและต้องทำความดีกับทุกๆคนให้เท่าเทียมกันกีเฮียวพูนางไม่ยอมใช้วิธีสกปรกในการลอบสังหารเอี้ยเซียวที่เป็นคนของพรรคมารตามที่อาจารย์ของนางนั้นบอกเป็นเพราะนางนั้นเห็นความดีในตัวเขาหรือว่านางไม่อยากทำเรื่องไม่ดีกับคนที่คิดว่าไม่ดีหรือนางจะรักเขาเข้าจริงๆเป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับตอนที่สิบเอ็ดของดาบมังกรหยกปีสองพันสิบเก้าเหล่าศิษย์ของสำนักง้อใบนั้นจะทำอย่างไรต่อกับปุกหุยที่โดนเจอตัวอาหญิงกีเฮียวพูนางจะยังมีชีวิตอยู่หรือไม่หากทุกคนคิดเห็นกันอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์กันไว้ได้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับและถ้าคุณชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปขอบคุณที่รับชมและรับฟังกันนะครับ